เครื่องสับไม้ ในโรงเลื่อยไม้เก่า เครื่องสับไม้ขนาดใหญ่ตั้งอยู่ข้างนอก มีใบมีดหมุนเร็วข้างใน สามารถสับไม้ให้เป็นชิ้นเล็กได้ ชายผู้หนึ่งเปิดเครื่องสับไม้ เขาผลักหญิงสาวให้ไปใกล้ปากเครื่อง เธอพยายามหนี แต่เขาจับเท้าของเธอใส่เข้าไปในเครื่อง ใบมีดเริ่มสับเท้า กระดูกและเนื้อถูกสับเป็นชิ้นเล็ก เครื่องดูดขาเข้าไปมากขึ้น ใบมีดสับผ่านข้อเท้าและน่อง เลือดและเศษเนื้อกระเซ็นออกมา ย้อมเครื่องเป็นสีแดง กลิ่นเลือดสดลอยขึ้นมา ขาทั้งสองถูกดูดเข้าไปในเครื่อง ใบมีดสับผ่านต้นขาและสะโพก กระดูกแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เลือดพุ่งออกมาจากเครื่อง เครื่องดูดลำตัวเข้าไป ใบมีดสับผ่านท้องและอก ไส้ในและอวัยวะต่างๆ ถูกสับเป็นชิ้นเล็ก กระเซ็นออกมาจากเครื่อง ผสมกับเลือด แขนและศีรษะถูกดูดเข้าไปเป็นสุดท้าย ใบมีดสับผ่านกระโหลกศีรษะ สมองและเลือดกระเซ็นออกมา เครื่องสับทุกอย่างให้เป็นชิ้นเละ เขาปิดเครื่องสับไม้ เศษเนื้อและเลือดไหลออกมาจากท่อระบาย เขาใช้น้ำล้างเครื่องทำความสะอาดหลักฐานทั้งหมด